เลือกตั้งทุกอำเภอ เพื่อเธอทุกคนนะรู้ไหม
วันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2568 นายสายชนตันมันทอง ประธานศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยจังหวัดกาญจนบุรี นายธนกิจสนองสิทธิ์ เจ้าพนักงานสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรี นางนิพาพรพานทอง พัฒนาการอำเภอท่าม่วง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ศกรอำเภอท่าม่วง อาสาพัฒนาชุมชนอำเภอท่าม่วง นางปณิดาตวงศ์เลขาศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย จังหวัดกาญจนบุรี และพร้อมด้วย ศส.ปชต.อำเภอท่าม่วง จัดกิจกรรมเดินรณรงค์การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ณ บริเวณถนนแสงชูโต ด้านหน้าโรงพยาบาลท่าม่วง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี และร่วมเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
เลือกตั้งครั้งนี้ให้หมดใจจะมอบให้เธอไปทั้งกายขอเพียงแค่เธอร่วมมือกัน ฉันยอมเลือกเธอทุกอำเภอ